เธอตัดสินใจได้หรือยัง ว่าจะช่วยศศินหรือเปล่า ฉันรอไม่ได้แล้ว
ฉันอยากช่วยค่ะคุณนภา แต่ฉันก็ยังทิ้งรวิทย์ไปตอนนี้ไม่ได้ เพราะคดีของรวิทย์ก็ยังไม่ได้ตัดสิน
โทษของรวิทย์ลูกเธอ ในคดีผู้ก่อการร้ายและฆ่าผู้บังคับบัญชา ถ้าไม่ถูกประหาร ก็ต้องติดคุกตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น เธอไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรเขาอีกแล้ว
อ้าว พูดอะไรอย่างนั้นล่ะอีคุณนาย
หรือไม่จริง ใครๆก็รู้ว่ารวิทย์ไม่รอดหรอก ชีวิตของรวิทย์มันไม่มีค่าอะไรอีกแล้วจะอยู่หรือตายก็ไร้ประโยชน์พอกัน แต่ศศินสิ
คุณนภา คุณอย่าพูดถึงรวิทย์แบบนี้อีกนะ รวิทย์มีค่าเกินกว่าที่คุณจะพูดถึงแบบนั้น
มีค่าเหรอ ไอ้ขี้คุกนั่นมันมีค่าตรงไหน เทียบไม่ได้เลยกับศศิน
คุณนภา คุณต่างหากนะ ที่ไร้ค่าน่าสมเพชที่สุด จริงๆแล้วคนอย่างคุณเนี่ย มันไม่มีคุณงามความดีอะไรเลย การที่คุณได้เป็นคุณผู้หญิงของนวพงษ์เนี่ย ก็เพราะว่าคุณใช้ลูกของฉันต่างหาก
กล้าดีอะไรถึงมาพูดแบบนี้
ลำพองมาพูดความจริงไงเล่า ปากหมาหมาอย่างเงี้ยสมควรโดนตบ อีปีศาจ อีคุณนายคนอย่างแกเนี่ยนะมันเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองฝ่ายเดียว
คุณแย่งลูกไปจากฉัน เพียงเพราะว่าคุณจะได้มีที่ยืนในวังนวพงศ์ คุณเองก็กลัวด้วยว่า หม่อมท่านเนี่ยจะบังคับให้คุณหย่ากับคุณชาย ถ้ารู้ว่าคุณคลอดลูกตาย คุณก็เลยเอาศศินไปเป็นลูก จนทุกวันนี้เนี่ย คุณก็ยังกลัวเลยว่าถ้าคุณไม่มีศศินแล้วเนี่ย คุณจะไม่มีความหมายในสายตาของคุณชาย เพราะว่าคุณชายไม่ได้รักคุณ ไม่จริง หยุดนะหยุดพูดอย่างนี้ คุณรักศศิน เพราะเขาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณน่ะมีความหมายในสายตาคนอื่นต่างหาก คุณนี่มันช่างไร้ค่าจริงๆคุณนภา ไปกันเถอะพี่มาลี น่าจะเชื่อพี่ตั้งแต่แรกเราไม่ควรจะมาที่นี่เลย
ตายซะเถอะนางลำเภา
เอาลงไป พี่มาลี
แกหนีฉันไม่พ้นหรอกนางลำเภา
อย่าคุณนภา
เอาหัวใจของแกมา
ไม่ ไม่ ฉันยอมเอาหัวใจ ของฉันให้ศศิน แต่ไม่ใช่เพื่อให้คุณมีความสุขอยู่กับเขา
แกห้ามฉันไม่ได้เลย นางลำเภา
คุณทำบาปกรรมไว้มากแล้วฉันยอมให้ลูกฉันอยู่กับคนเลวๆอย่างคุณไม่ได้หรอก
ช่วยด้วย มีใครอยู่บ้าง ช่วยน้องฉันที ช่วยด้วย ช่วย โอ้
คุณป้า คุณป้า คุณป้าเป็นอะไรไหมคะ
ช่วยน้อง ช่วยน้องกันช่วยน้องฉันที ทางโน้นทางโน้น ช่วยด้วย ช่วย
แกตายซะเถอะ นางลำเภา
อย่าคุณนภา
แกเป็นคนเดียวที่จะช่วยชีวิตศศินได้ เอาหัวใจแกมา
ฉันรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงไม่มีใครรักคุณจริงเลยสักคน เพราะคุณนี่มันเป็นคนไร้ค่า พอสักทีคุณนภา ศศิน ตอนนี้เขาไม่รู้สึกตัวแล้วลูก เราก็คงจะต้อง เร่งหาหัวใจดวงใหม่เพื่อที่จะมา เปลี่ยนให้กับศศิน ไม่อย่างนั้น มันก็คงไม่ทันการ รวิทย์ ถ้าศศินเขาผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะไม่กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม รวิทย์ต้องคอยดูแลน้องนะ อย่าทิ้งศศินนะลูก
นี่ แม่คิดจะทำอะไรครับ
รวิทย์อย่าเพิ่งเข้าใจแม่ผิดนะ แม่รักลูกที่สุด แต่แม่ก็รักศศินด้วย
แม่คิดจะทำอะไรของแม่กันแน่ แม่จะเอาหัวใจให้ศศินใช่ไหม แม่อย่าคิดทำอะไรบ้าๆแบบนั้นนะแม่ นะครับ อย่านะแม่ ผมขอร้อง นะแม่นะ
แม่กลับก่อนนะลูกนะ
แม่ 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 แม่อย่าทำแบบนี้ แม่ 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 แม่อย่าทำแบบนี้ แม่ แม่ ไม่ทำแบบนี้นะแม่ แม่ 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 แม่
หมวดครับใจเย็นครับ เชิญครับ
ไม่แม่ แม่
หมวดครับ เชิญครับ เชิญครับหมวด
แม่
ใจเย็นครับ
แม่ไม่ทำแบบนี้
หมวดครับใจเย็นครับ เชิญครับ
แม่ แม่
คุณเมฆ ฉันดีใจนะคะที่ได้เจอคุณ ขอบคุณคุณทวัฒน์มากนะคะ ที่ช่วยตามหาคุณเมฆมาจนได้
ไอวิทย์มันเป็นเพื่อนของพวกเรา ยังไงเราต้องช่วยมันจนสุดความสามารถอยู่แล้วครับ
คุณอ้อมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ผมมั่นใจ ว่าคำให้การของผมจะต้องช่วยเอวิทได้แน่ๆ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ เน๋ง ศรัณย์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุก รายการโดนใจนะครับ และอย่าลืมติดตามชมละครภาตุฆาตนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 20:10 น.ทางช่องวัน 31 รับรองสนุกเข้มข้นแน่นอนครับ